สวัสดีครับเราก็มาปิ้งปลาครับ มาปิ้งปลาครับ ครับ ทางกลางเดือดครับบังครับนี่ครับ ทางก็เดือดแล้วครับ ถือว่าเดือดแห้งนะครับ พอดีพอดีครับเข้าพอดีบ้างลง แล้วครับผมเอาเอ็ดปลาแม่กัน เดี๋ยว ผมจะล็อกล็อกมันหน่อยก่อนครับ ปิ้งปลากินย่ามเที่ยงครับย่ามเที่ยงเที่ยงแล้วเที่ยงแล้ว นี่ครับเดี๋ยวก่อนเนาะกะ มาเบิ่งกันปลาก็ถือว่าปลาก็ บ่ใหญ่ปานใดครับ ก็ถือว่าดี บางเนาะกะตากเขาครับ เกี่ยวเขาแล้วมื้อวานนี่ครับ ก็ ยามเที่ยงก็มาปิ้งปลากินแถวบ้านเฮานี่แหละครับ พอดีสุกบ้างบ่สุกบ้างก็เบิ่งครับ พอดีทาพริกเบิ่งครับ พริกเบิ่งไปเรื่อยๆ ครับ เราก็มาเบิ่งปลาครับ มาเบิ่งปลา ครับเบิ่งปลาสดนะครับนี่ครับ เดี๋ยวผมจะพลิกครับ พลิกขึ้นนะครับมันก็ดีสุกไว้น้อยครับผมเป็นทานแล้ว ปลาก็ยังถีกระดิ่นอยู่ครับ ถือว่าใช้ได้ครับ ครับโอเค มันก็ดีสุกบ้างบ่สุกบ้างก็เบิ้งครับ นั่งทานครับไฟก็เริ่มลุกขึ้นลุกขึ้นครับ ครับโอ้ ถือว่าใช้งานดีครับ เดี๋ยวครับ เที่ยงแล้วก็กลับมากินข้าวครับ แล้วผมขออนุญาตตัดไปงาบสุกด้วยครับ มันก็เริ่มจะสุกแล้วนะครับ เดี๋ยวครับมาเบิ่งใกล้ๆครับ ก็เริ่มจะสุกก็ดีแล้วครับผมก็ถือว่าได้ใช้ได้แล้ว โอ้กรอบแล้วครับกรอบแล้วกรอบแล้ว เข้ามาถ่ายจักหน่อยครับจักหน่อยจักหน่อยกัน เบิ่งกันโอ้ถือว่าใส่ได้ครับใส่งามงามครับ บะข้อกะ ไปหามาแกเมื่อวานนี่ครับ นี่ตัวสำนีนะครับตัวบ่ใหญ่ปานใดครับกับพ่อได้กินครับ น้ำมันแห้งครับน้ำหน้ามันแห้งครับก็เลยไปหามากินสู้เขากินนะครับ แต่งามอยู่ครับผมโอ้ มันก็ยังบ่สุกคักครับ ถือว่าดี กำลังที่สุกครับ จิกไหมครับเดี๋ยวสุกแล้วครับผม ไปดูว่าใส่ได้ครับ อ่าที่ว่าใส่โอ้งามครับปลาคอน้ำบาดนอกกับมีแต่ตัวซ้ำนี่แหละครับตัวบ่ค่อยใหญ่ครับหน้ามันไข่เท่ากับไป ครับผมครับโอ้ เฮาก็ได้ขออนุญาตตัดไปเฮ็ดน้ำจิ้มก่อนนะครับ วันนี้ครับเฮาก็มาเตรียมของแล้วครับ พอดีแล้วนะครับจิ้ม บักพริกครับ วันนี้บักพริก เกิดยังเขาว่าครับ กระเทียมมะนาวผงชูรส น้ำปลาน้ำตาลรสดีครับ แล้วก็มาตำนะครับ ครับผมขออยากแกะอันนี้ก่อนครับ สองหน่วย สามหน่วย สี่หน่วย ห้าหน่วย หกหน่วยเสร็จแล้วหมดเลยตำ ดูตำครับ กระเทียมครับ ใส่แล้วหมดเลย นะครับสามก้อนนับเลย นับ อันตรายครับ อันตรายครับ
ตำแห้งไรมันเหี่ย
ครับ เราก็ตำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ใส่ครับผงนัวครับ ไม่ต้องใส่แล้วครับเด็กหัวสีโลนครับ กลับมา รสดีครับ ไม่ต้องใส่แล้วครับ น้ำตาลครับโป๊ะ โป๊ะ โป๊ะ นะครับพี่เลยครับ ขาดไปไม่ได้ครับน้ำปลาครับ โอ้ มาครับผมด้วยครับปากหน้าครับ หยิบหน้าครับ สมครับสมสมสมขนาดเลย อย่าห่องอย่าห่องอย่าห่อง ครับบักนาวครับบักนาว เบ โอ้ เออ บักนาวเนี่ยครับ
ไม่หนัง
เออบีบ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  บีบบีบบีบ บีบบีบ บีบ เดี๋ยวผมขออนุญาตตัดไปเฮ็ดน้ำจิ้มแล้วนะครับเดี๋ยวกินน้ำปลาครับ ครับเขาก็เฮ็ดน้ำจิ้มแล้วนะครับนี่ครับ เรามากินกันเลยครับมาซิมครับมาซิม เดี๋ยวครับโอ้แกะมาได้ อืม
ไอ้มือไม่อยู่บ่
ครับ ปั้นแรกครับปั้นแรกปั้นแรก
ปันแหลกนะครับ
ช่วยหน่อย ดูก่อนดูก่อนครับท่านนี่ชิมครับ
อืม ไปกลางครับ อากาศดีครับ
อย่างครับ
นี่ก่อนครับมากินนะครับ
มีถือกล่องพี่ถือก่อนนะครับ ครับถือกล่องกันมากินครับนี่ครับ
มามามา
นี่ก่อนครับจะมากิน ได้ครับ ของนัวครับของนัว หามือว่านครับหามือว่านนี่
เอาครับผมมาขอจบคลิปแล้วครับ ถ้าแพ้มัก มาไปหยอกสแจ๊กคนเลยคนเลยใครผมนะครับ ขอบคุณครับ